Gaduri Restaurant เรื่องราวความรักสุดฟินของเชฟสาวกาดูรีแนวซีรีส์รักโรแมนติกคอมเมดี้อารมณ์ดี เล่าถึงเรื่องราวของกาดูรีสาวสวย สมัยเรียนอยู่มหาลัย ได้รับขนานนามว่าเป็นเทพีของมหาลัย เธอเป็นสาวน่ารักสวยเซ็กซี่ ไม่ว่าชายหนุ่มคนไหนก็ต่างหลงรักเธอ ปัจจุบันมาทำร้านอาหารขายซูชิ เปิดร้านอาหารเป็นของตัวเอง ชื่อว่า Gaduri Restaurant ฝีมือการทำอาหารของเธอมีเสน่ห์วัตถุดิบหลักๆ คือปลาซึ่งเป็นที่ได้รับความนิยมอย่างสูง อีกอย่างหนึ่งกาดูรียังมีความสามารถพิเศษในการดูไพ่ทำนายดวงโชคชะตา ปรึกษาปัญหาความรัก โดยความสามารถดูไพ่ทาโร่ของเธอนั้นมันมีฝีมือไม่แพ้การทำอาหารของเธอเลย ต่อมาก็มีเรื่องวุ่นวาย เมื่อเพื่อนข้างห้องของเธอ ชาอูบิน ซี อี โอ บริษัทยักษ์ใหญ่ หนุ่มสุดเนี้ยบที่ตอนทำงานบุคลิกเรียบร้อย มาดหนุ่มไฮโซ แต่พอกลับมาที่บ้าน ซึ่งเขาเป็นคนที่ประหยัดมากๆ เช่าห้องอยู่ข้างๆ กาดูรี่ เวลาอยู่บ้านเขาเป็นแค่เด็กเนิร์ดธรรมดา ไม่มีมาดเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ เรื่องราวความรักวุ่นๆของเขามาเจอกัน นางเอกที่มีความสวยเพียบพร้อมทุกอย่าง ไม่ว่าจะด้านรูปร่างหน้าตา ความสามารถ แต่จริงแล้วเธอผ่านอดีตที่แสนเจ็บปวดมา ไม่ว่าใครจะเข้ามา เธอก็ปฏิเสธไป แม้ว่าภายนอก เธอจะเป็นคนเข้มแข็ง แต่อดีตแล้วเธอผ่านเหตุการณ์ที่เลวร้ายมามากๆทำให้รู้สึกสงสาร หลงรักตัวละครตัวนี้ ส่วนใหญ่พระเอกของเราก็จะเป็นหนุ่มไฟแรงทำงานออกแบบชุดชั้นในผู้หญิง และคิดเรื่องออกแบบตลอดเวลา ซึ่งจะมาเจอกับกาดูรี่ และเธอเข้าใจผิดว่าเขาเป็นไอ้หนุ่มโรคจิต มีบุคลิกแปลกๆ และก็บวกด้วยการที่เขาไม่เคยมีแฟนมาก่อน แต่พระเอกมีมุมอ่อนโยน เป็นคนที่จิตใจดี แต่อาจจะจุนจ้านไปหน่อย ส่วนใหญ่แล้วเรื่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับความตลก comedy มากกว่า หนึ่ง ตอนมีความยาวถึง สิบเจ็ด นาที มีแค่ สิบสอง ตอนเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์สั้น เอาไว้ผ่อนคลายสมองอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องราวทั้งหมดจะจบลงยังไง ก็ต้องไปติดตามชมใน Gaduri Restaurant ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากเราสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ